มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ให้โชคสี่งวดติดนะคะส่องอ่างน้ำมนต์ศาลตาจันดี-ยายสี หลวงพ่อเผยนิมิตค่ะ ชาวสุโขทัยแห่ขอโชคศาลตาจันดี-ยายสี ส่องอ่างน้ำมนต์เผยเห็นเลขเด็ดชัดๆ หลังให้โชคมาแล้วสี่งวดติดนะคะด้านหลวงพ่อเผยนิมิตหลังศาลเก่าพังค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่วัดพลายชุมพล บ้านหางคลองหมู่ที่ห้า ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ได้มีชาวบ้านแล้วก็บรรดานักเสี่ยงโชคนะคะ ต่างพากันตั้งโต๊ะหมู่บูชาถวายขนมหวานผลไม้ และน้ำอัดลมพร้อมทั้งจุดธูปเทียนกราบไหว้ ถวายตาจันดี-ยายสี หลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งออก แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด ค่ะ ปรากฏว่ามีชาวบ้านถูกหวยเกือบทั้งหมู่บ้าน และได้เลขเด็ดติดต่อกันมาถึงสี่งวดซ้อนนะคะ โดยมาจากน้ำตาเทียนซึ่งลอยเกาะกลุ่มกันเป็นตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่หน้าศาลตาจันดี-ยายสี ภายในวัดพลายชุมพล วัดเก่าสมัยสุโขทัยอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี บางรายก็นำผ้าแพรสามสีมาผูกบริเวณรอบๆศาลนะคะ หลังจากชาวบ้านพากันอธิษฐานขอโชคขอลาภแล้ว ได้เพ่งน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ซึ่งเกาะกลุ่มกันค่อนข้างชัดเจนค่ะ เพื่อนำไปตีเป็นเลขเด็ดงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม ค่ะ สำหรับเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนภายในอ่างน้ำมนต์นะคะ ที่ชาวบ้านมองเห็นก็คือเลข สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด และ เก้า ค่ะ โดยชาวบ้านต่างพากันนำไปตีเป็นเลขเด็ด และหาซื้อลอตเตอรี่ต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ